สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับวันหยิบสดปลดในอากาศนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะกับวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เราจะไปดูคู่มวยที่ลุ้นเชียร์ง่ายที่สุดในรายการนะและรายการนี้เป็นรายการใหญ่อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้ารายการกันเลยนะ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้ารายการกันกลุ่มก็เหมือนเดิมนะกลุ่ม โอ้โหเสียงหวอมาอีกแล้ว อัดคลิปปุ๊บเสียงหวอมาปั๊บเออ นะแต่มันเป็นอุบัติเหตุเราก็โทษเขาไม่ได้นะ สถานที่เราอยู่ริมถนนเองช่วยไม่ได้นะครับอ่ะมาดูคู่มวยในรายการกันนะว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะครับ ที่จะเป็นหยิบสดกันได้นะ ต้องบอก เอ่อเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่ติดตาม ช่องกันก่อนนะว่า รายการนี้มันเป็นรายการใหญ่นะครับ คู่มวยแต่ละคู่เนี่ยมันก็เป็นคู่ที่น่าดูมันเป็นคู่ที่เบียดเบียดอ่ะฉะนั้นหยิบสดเนี่ยผมว่ามันจะมันจะหายากนะ มันจะหายากนะครับแต่ที่เห็นเห็นนะเอาสัก สักคู่หนึ่งก่อนให้ให้ ให้ดูเป็นขวัญกำลังใจ นะครับอ่ะ คู่แรกไปแล้วกันไม่รู้ว่าเลทเปิดเท่าไหร่ด้วย นะครับอดัม ส.เดชะพันธุ์กับทางด้านโทมะ คุ โรดะนะครับ มาดูทางด้านอดัมก่อนอดัมเนี่ยมาชกในรายการวันสองครั้งนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะแต่เจอกับนักมวยคนเดิมก็คือเพชรสามนะครับสถิติรวมเนี่ยชนะห้าสิบเอ็ดแพ้ห้าเสมอห้านะครับก็ราวๆสัก ห้าหกสิบ ครั้งนะ อายุสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์นะเป็นลูกครึ่งไทยมาเลนะครับเป็นน้องของเจ้าอาลีฟอะนะครับ อัตราการออกอาวุธ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าแม่นเลยนะแล้วก็การขยับเป้าเนี่ยถือว่าใช้ได้นะสำหรับเป้าบนกับลำตัวนะครับเตะขายังน้อยไปหน่อย นะแต่แค่สองไฟนะ อ่าตั้งรับจับทางยังรับอาวุธเยอะนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเป้าบนน่ะแล้วก็ลำตัวลดหลั่นลงมานะครับ อ่า สำหรับทางด้านอดัม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขา คู่ชกของเขาเนี่ยอัปเดตมั่งยังก็ไม่รู้ ไม่เคยมาชกในรายการวันนะอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับปกติต่อยอยู่อะตอมเวท แล้วอดัมมันต่อยอยู่เท่าไหร่วะ ไม่มีอะไรให้ดูเลย อืม นะครับ แต่ผมเห็น เห็นเขาชกก็แหละ เอามาดูข้อมูลเปรียบเทียบหน่อย ข้อมูลเปรียบเทียบนะครับอดัมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทางด้าน โทมะ คุโรดะเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอาสถิติตัวเลขตามนี้ก่อนนะ <coughs> เอาสถิติตัวเลขตามนี้ก่อนนะพิกัดน้ำหนักก็ catchweight กับอะตอมเวทผมว่าน้ำหนักไม่หนีกันมากหรอกนะครับ ความคุ้นชินในรายการเนี่ยเป็นอดัมคุ้นชินกว่านะสองไฟอายุสิบเจ็ดกับยี่สิบสี่นะครับ ข้อมูลหลักๆเนี่ยจะเป็นของอดัมทั้งนั้นเลยนะ อ่ะคู่นี้เลทยังไม่เปิดนะครับเลทยังไม่เปิดมามันเป็นคู่แรกๆนะเลทยังไม่เปิดออกมานะครับ คู่นี้ส่วนตัวผมนะมองว่าอ่ะทางอดัมเนี่ยอดัมเนี่ยเขาเป็นมวยอาวุธครบเครื่อง นะครับเอ่อออกอาวุธได้หลากหลายนะถึงแม้จะเป็นมวยไทยห้ายกเนี่ยเขาก็ยังมีแม่ไม้มวยไทยที่ให้เห็นได้ ได้ได้บ่อยครั้งนะครับอย่างไฟเจอ เฟซบุ๊ก เนี่ยที่เขาสับศอกตั้งศอกเข้าไปเนี่ย นะปากฉีกเลยนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเลยที่เป็นอาวุธที่เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะก็เป็นทรงเดียวกับพี่ชายของเขาเลย นะครับเจ้าอาลีฟแต่ผมมองว่าความจัดจ้านเนี่ยอาลีฟจะจัดจ้านกว่านะอดัมเนี่ยยังการตัดสินใจยังดูไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับแล้วก็ท่าทรหดก็ยังไม่ดีนะสำหรับทางด้านอดัมแต่ฝีมือเนี่ยดีนะ ส่วนทางด้านโทมะ คุโรดะ เจ้านี่เนี่ยเป็นแชมป์ เค วัน นะครับ คือถ้าตามข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยนะ เขาเริ่มชกคิกบ็อกซิ่งเมื่ออายุสิบเจ็ด เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มชกอายุสิบเจ็ดเองนะ นะครับแล้วก็อายุ ยี่สิบเอ็ด น่าจะนะอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยรู้สึกว่าจะได้แชมป์ เค วัน แล้ว นะครับแล้วก็ได้ต่อเนื่องมาเลยนะแชมป์ เค วัน จนมาตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะ ยุติสัญญากันนะครับแล้วก็สละแชมป์ไปมาชกในรายการวันแทนก็คือไฟเนี้ยไฟแรกนะครับที่เห็นเนี่ยนะเป็นมวย รู้สึกว่าจะเป็นมวยซ้ายนะครับ มีความรวดเร็วนะมีแข้งมีหมัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีไอ้ลูกเตะของญี่ปุ่นนะที่จิกชายโครงอ่ะน่ากลัวนะครับสำหรับลูกนี้ นะ <coughs> เอ่อ คู่นี้เนี่ย ถ้าจะให้ดู ความน่าจะเป็นนะผมว่าเป็นการชิงจังหวะกันกันออกนะครับแต่ว่า อ่าผมมองว่าความรวดเร็วเนี่ยวันนี้เป็นทางด้าน โทมะนะครับมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> สักครู่นะครับ อ่าความรวดเร็วเนี่ยเป็นทางด้านโทมะเนี่ยมากกว่าอย่างแน่นอนนะทางอดัมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าช้านะแต่ว่าคือเขายังเป็นมวยไทยอยู่อะ ทางด้านโทมะเนี่ยเขาชก เค วัน มาสไตล์เขาจะเป็นคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับวันนี้ความรวดเร็วมีมากกว่านะแล้วผมว่าเนี่ยพวกท่าทรหดความแข็งแรงเนี่ยนะครับน่าจะเป็นทางด้านโทมะดีกว่านะครับเพราะว่าด้วยอายุอานามด้วยนะท่าทรหดเขาก็ดีกว่าด้วยนะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้คู่นี้นะฟันธงไปทาง โทมะ คุโรดะนะครับเลทเนี่ยต้องลุ้นเอานะผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลทมันจะไปทางไหนแต่ผมก็ยังมองว่าโทมะน่าจะมาต่อนะแต่ จะลึกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนตัวมองว่า จุดหกจุดเจ็ดน่าจะต้องมีนะสำหรับโทมะคุโรดะนะถ้าเป็นรองก็จัดไปนะครับผมมองว่าคู่นี้เป็นหยิบสดนะตัวเดียวในรายการวันนี้นะครับสำหรับผมนะ อ่ะแต่จะแถมตัวไหนให้ดีอ่ะมันมันมันน้อยจังเลยวันนี้นะครับ คู่เดียวเองน้อยเกินไปนะจะเอาคู่ไหนแถมเข้าไปให้ดีนะ เออ เอาเป็นคู่นี้ดีกว่า นะครับ เมืองไทย พี เค แสนชัยกับทางด้าน แอนต้ากาเซมนะครับคือคู่ที่แถมเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามั่นใจอะไรนะแค่แบบว่าน่าลุ้นน่าเชียร์เฉยๆนะครับคือคู่ที่น่าลุ้นน่าเชียร์เป็นอันดับต้นๆผมก็วิเคราะห์วิจารณ์แยกไปหมดแล้วอันเนี้ยแถมให้เข้าไปแล้วกันนะ มาดูที่เมืองไทยก่อน เมืองไทยเนี่ยมาชกในรายการวันสิบสี่ครั้งนะชนะสิบแพ้สี่นะครับถือว่าสถิติเนี่ยดีเลย ชกมาเนี่ยสองร้อยเจ็ดครั้งที่ชนะนะครับแพ้สี่สิบหกเสมอสี่อายุสามสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ น้ำหนักน้ำหนักพิกัดนี่ก็แบนตัมเวทนะ ซ้อมอยู่ พี เค แสนชัยนะครับอัตราการออกอาวุธนี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแม่นยำเลยแหละนะครับเป้าบนนะสี่สิบสามนะลำตัวสี่สิบนะครับขาน้อยไปหน่อยนะสิบเจ็ด ตั้งรับจับทางเนี่ยโดนอาวุธค่อนข้างเยอะนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเป้าบนนะเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมานะเป็นลำตัวแล้วก็ขา นะครับสำหรับทางด้านเมืองไทย พี เค แสนชัย ส่วนทางด้านแอนต้ากาเซมกันบ้างนะครับแอนต้ากาเซมเนี่ยมาชกในรายการวันก็มากอยู่นะเก้าครั้งนะครับ ชนะหกแพ้สามนะสถิติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ชนะ ห้าสิบสามสถิติรวมนะชนะห้าสิบสามแพ้สิบเอ็ดเสมอสองนะครับสถิติก็ถือว่าโอเคใช้ได้หกสิบกว่าครั้งถือว่ามากอยู่เหมือนกันนะครับอายุยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนนะครับก็ชกอยู่แบนตัมเวทเหมือนกันนะข้อค่ายการฟิตซ้อมก็มินนี่ซาตูนะครับ อัตราการออกอาวุธเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเน้นเป้าบนนะมีลำตัวกับขาเนี่ยมารบกวนบ้างบางจังหวะนะครับตั้งรับจับทาง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าตั้งรับจับทางได้ดีพอสมควรนะอ่าไม่ไม่แย่นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเป้าบนกับขาซะส่วนใหญ่คือเขาเป็นมวยสูงอ่ะก็ต้องโดนเจาะขาเยอะเป็นธรรมดานะครับแล้วก็มี บริเวณลำตัวนะครับน้อยที่สุดนะสำหรับทางด้าน แอนต้ากาเซม เอามาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักหน่อยนะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบนะส่วนสูงเนี่ยต่างกันถึงสิบเซนคือสูงกว่ากันค่อนข้างเยอะแหละนะครับเวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยอยู่ในเวทเดียวกันนะความคุ้นชินในรายการเนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันแล้วนะเก้าไฟท์เนี่ยเขาคุ้นชินแล้วแหละนะครับถึงแม้ว่าทางเมืองไทยจะมากกว่านะสิบสี่ไฟท์แต่มองว่าความคุ้นชินในรายการไม่ต่างกันแล้วนะครับสำหรับเก้าไฟท์อายุสามสิบเอ็ดกับยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเนี่ยดูจะสดกว่านะแต่สามสิบของเมืองไทยเนี่ยผมมองว่าเขาหัวจิตหัวใจดีอ่ะร่างกายก็ยังดีนะไม่หมดนะครับไม่หมดนะ ซ้อมอยู่ พี เค แสนชัยกับมินิซาตูโอ้โหเป็นค่ายที่แบบว่าเบอร์ต้นๆมาเจอกันเลยนะเลือกไม่ถูกนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกนะ ถ้าในรายการวันผมขอเลือกมินิซาตูดีกว่านะครับ อ่ะ การออกอาวุธ การออกอาวุธ การออกอาวุธนะครับเป็นทางด้านเมืองไทยเนี่ยแม่นยำกว่านะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้าน แอนต้ากาเซมเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ตั้งรับจับทางเนี่ยแอนต้ากาเซมทำได้ดีกว่านะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านเมืองไทยเนี่ยยังรับอาวุธเยอะอยู่นะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูรูปมวยเลยคู่นี้เลทเปิดมาแล้วนะเลทเปิดมาอยู่ทางเมืองไทยจุดหกจุดเจ็ดนะครับคือเมืองไทยเนี่ยเขาเป็นมวยมวยบู๊มวยเดินน่ะนะเป็นมวยบู๊มวยเดินรูปทรงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมีศอกน่ากลัวนะครับคืออาวุธมีครบแหละ นะแต่เป็นมวยเดินไงทรงไม่สวย ล้มกิ้งล้มหงายบ้างบ้างในบางทีนะครับแต่ล่วงบ้างอะไรบ้างแหละนะแต่ว่าเขาไม่มีย่อไม่มีท้อนะครับเป็นทรงเดียวกับเสกสรรเลยนะ ไฟก่อนหน้านี้ก็เพิ่งชนะเสกสรรมาด้วย นะครับ อ่ะส่วนทางด้านแอนต้ากาเซมเนี่ยก็เป็นมวยอาวุธคมใช้ได้นะหนักแรงสูงยาวนะครับส่วนใหญ่จะได้เปรียบช่วงชกคู่ต่อสู้นะแต่ว่า ผมมองว่าธาตุก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเวลาโดนหนักๆแรงๆเนี่ยแต่คือเขามีความเป็นมวยนะเขาไม่ค่อยโดนอาวุธหรอกแต่ถ้าโดน ก็มีอาการให้เห็นอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะสำหรับแอนต้ากาเซมนะครับ อ่ะคู่นี้เนี่ยเลทเปิดมาแล้วรูปมวยผมมองว่าเป็นเมืองไทยเดินอยู่แล้วเขาเล็กกว่าด้วยนะครับเขาต้องเดินอยู่แล้วถ้าไปถอยเนี่ยยังไงก็อาวุธยาวๆของแอนต้ากาเซมเนี่ยแล้วก็ การชิงออกอาวุธเนี่ยแอนต้ากาเซมทำได้ดีกว่านะอ่าแต่เมืองไทยเนี่ยผมว่ามีลูกเดินนะครับ เดินได้ครบสามยกอ่ะคือยกแรกเนี่ยอาจจะเป็นแอนต้ากาเซมไปก่อนนะคู่นี้เลทมันมาอย่างเงี้ยนะ เข้ารองไปก่อนได้นะครับ เข้ารองแอนต้ากาเซมไปก่อนได้ผมมองว่ายกแรกจบยกแรกแอนต้ากาเซมน่าจะเป็นต่อนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นมวยเดินเดินแบบ จะบอกว่าเดินลุยทุยเลยก็ได้อ่ะคือเดิน ตั้งแขนสูงๆรอสับหมวกกันน็อกสูงๆอ่ะ อ่าถ้าเป็น ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือเหมือนเหมือนเขาเดินใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วก็เอาหมวกกันน็อกตีเลย อ่าคือใส่หมวกกันน็อกอ่ะพอถึงเวลาปุ๊บสับเอาศอกตั้งเข้าไปปึ้งปึ้งอันนี้อาวุธเนี้ยน่ากลัว อ่าแล้วเขามีแข้งด้วยนะครับแต่ว่า ในช่วงต้นยกเนี่ยแรงมันยังมีอยู่ทั้งคู่และแอนต้ากาเซมเนี่ยมันมวยสูงยาวอาวุธถึงก่อนอยู่แล้วนะแล้วเขามีความเป็นมวยอาวุธเขาค่อนข้างหนักแรงพอสมควรด้วยเป็นมวยต่างชาตินะครับยกแรกผมมองว่าเลทมันอาจจะพลิกอาจจะเป็นต่ออยู่ตอนนี้อาจจะพลิกมาเป็นรองนะแต่มันจะไปดีขึ้นยกสองยกสามนะครับคือช่วงที่หมดแล้วอะนะเข้าถึงตัวเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ ทั้งเข่าทั้งศอก ผมว่าเป็นเรื่องแน่นะ ฉะนั้นวันนี้คู่นี้ต้นต้น แอนต้ากาเซมมาก่อนท้ายๆเป็นของเมืองไทยนะครับคู่นี้เรทเมืองไทยมาเป็นต่อนะเข้าแอนต้ากาเซมไปก่อนก็ได้แต่ผม ถ้าจะให้ฟันธง คู่นี้ผมฟันธง เมืองไทย พี เค แสนชัยนะครับ ท้ายๆเบียดเอาชนะได้แน่นอนแต่ต้นๆน่าจะเป็นรองนะ อ่ะเมืองไทยนะครับ อีกสักคู่หนึ่งไหม เสกสรร เสกสรรออกหวันเมืองกับทางด้านเสือแบล็ค ท.พรานสี่สิบเก้าแล้วกันอีกสักคู่หนึ่ง เสกสรร เออ เสกสรรนะครับมาชกในรายการวันสิบสามครั้งนะชนะสิบแพ้สามนะ อ่าสถิติรวมชนะมาสองร้อยสามครั้งแพ้เจ็ดสิบเจ็ดนะเสมอแปดเกือบเกือบสามร้อยไฟอ่ะ นะครับอายุสามสิบหกปีแล้วสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนซ้อมอยู่อขวัญเมืองนะครับ อัตราการออกอาวุธนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแม่นนะครับเน้นเป้าบนแล้วก็ลำตัวแล้วก็ขาลดหลั่นลงมาเป็นเป็นกราฟปกติของนักมวยทั่วไปเลยนะตั้งรับจากทาง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดนอาวุธค่อนข้างเยอะนะเป้าบนเป็นหลักแล้วก็ตัวแล้วก็ขาลดหลั่นลงมานะครับ ส่วนทางด้านเสือแบล็ค ท.พรานสี่สิบเก้ามาชกในรายการวันเนี่ยสิบครั้งเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะด้วยนะครับมวยไทยเนี่ยเก้าครั้งชนะหกแพ้สาม นะสถิติรวมเนี่ยชนะมาหกสิบเอ็ดแพ้ยี่สิบเอ็ดเสมอศูนย์นะก็ราวๆเกือบเกือบ เกือบเกือบร้อยแปดเก้าสิบไฟต์นะครับอายุยี่สิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน ซ้อมอยู่ เอ็น พี เสือแบล็คนะครับก็คือค่ายเขาเองนะ อ่ะอัตราการออกอาวุธนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่นยำใช้ได้นะแล้วก็การขยับเป้าผมมองว่าใช้ได้ด้วยนะครับเป้าบนสี่สิบสี่ สามสิบห้า ยี่สิบเนี่ยลดหลั่นลงมาแต่ว่าเป็นการขยับเป้าที่ที่ดูดีนะขาก็ไม่น้อยเกินไปนะลงตัวได้เยอะด้วยนะครับ ตั้งรับจากทาง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังรับอาวุธค่อนข้างเยอะนะสามสิบแปดเนี่ยเยอะนะครับก็เป้าบนนะลำตัวกับขาเนี่ยพอๆกันนะครับสำหรับทางด้านเสือแบล็ค มาดูข้อมูลเปรียบเทียบ โอ้หมุนนานจังอ่ะลูกพี่ เฮ้ย ค้างมาแล้วมั้งแป๊บอ่ะมาแล้วโอ้โหก็จะมา อ่ะ ข้อมูลเปรียบเทียบนะส่วนสูงเนี่ยเท่ากันเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน เวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยแบนตัมเวท แบนตัมเวทมันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมผมว่าเวทพิกัดน้ำหนักใกล้เคียงกันไอ้เจ้า อ่าเสกสรรก็ใกล้ๆนี้แหละ นะ ความคุ้นชินในรายการพอกันแหละสิบสามไฟต์กับสิบไฟต์ใกล้เคียงกันนะครับไม่หนีกันหรอก อายุสามสิบหกกับยี่สิบเก้าจริงๆเนี่ยรุ่นใหญ่แล้วทั้งคู่นะยี่สิบเก้าก็ถือว่าเยอะนะ สามสิบหกเยอะกว่าแต่ผมมองว่าช่วงหลังมานี้ร่างกาย เสกสรรมันดูโรยๆลงด้วยนะอ่าส่วนเสือแบล็คเขา ฟอร์มหลังมาเขาค่อนข้างดีขึ้นร่างกายเขาดีอยู่แล้วดูจากมวลกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเสือแบล็คแม่นกว่า นะขยับเป้าก็สวยกว่านะครับส่วนตั้งรับจับทางก็ ก็ยังเป็นทางด้าน เสกสรรรับอาวุธเยอะกว่าอีกนะครับ อ่ะคู่นี้รูปมวยนะรูปมวยเลทเปิดมาแล้ว เลทเปิดมาทางเสือแบล็คจุดหกจุดเจ็ดอ่ะ นะครับเป็นเสือแบล็คต่อนะหลายๆคนก็ยังงงว่าเฮ้ยเสือแบล็คมาต่อได้ไงวะเสือแบล็คเพิ่งจะชนะไฟต์เดียวเองมั้งฟอร์มหลัง ใช่ไหม ขอดูหน่อย ชนะในกติกาคิกบ็อกซิ่ง อ่า เพิ่งจะมาชนะกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟต์เดียวเองนะครับ แพ้รวดมาสามไฟต์นะส่วน เสกสรรเนี่ยเพิ่งแพ้สองไฟต์ติดนะทำไมถึงได้มาต่อ คือผมมองว่าเสกสรรเนี่ย สไตล์การชกเขาเหมือนเดิมแต่ว่าร่างกายเขาโรยลงไป เขาเดินได้ไม่เต็มเหมือนสมัยแรกๆที่เข้ามาชกนะครับแล้วก็เวลาโดนเนี่ยมีย่นมีย้วยให้เห็นชัดขึ้นกว่าตอนมาชกแรกๆนะถึงแม้ว่าทรงก็จะไม่สวยอย่างนี้แหละแต่เขาย้วยขึ้น นะเห็นได้ชัดว่าย้วยขึ้นท้ายๆไม่แรงเท่าเดิมด้วยนะครับส่วนทางด้านเสือแบล็คเนี่ย ร่างกายเขายังคงที่นะแล้วก็สไตล์การชกเขามีการปรับเปลี่ยน เห็นไฟล่าสุดเนี่ยชกกับแสงอาทิตย์เนี่ยออกสเต็ปคิกบ็อกซิ่งได้ดีแล้วก็กล้าออกอ่ะเป็นเป็นคนที่ชกมวยไทยห้ายกมาแต่กล้าออกอาวุธคือไม่เขินน่ะนะครับเห็นไหมจังหวะจะออกปุ๊บมีโหมีวิดวิววิดวิวเขาไม่เขินนะเขาออกต่อแล้วได้ผลด้วยได้สองนับด้วยนะครับวันนี้ในรูปแบบกติกามวยไทยเนี่ยผมมองว่า มันมวยไทยว่าดูดูให้แน่อีกทีดิ อ่ะมวยไทยมวยไทยนะมันออกอาวุธได้ค่อนข้างจะอิสระมากกว่า นะครับเพราะกติกามวยไทยไม่ได้ห้ามอะไรเยอะเลย เออแค่แค่ห้ามในจุดที่แบบมันไม่ควรจริงๆแค่นั้นเองในการต่อสู้แขนงอื่นเนี่ยเขาก็เอาศิลปะการต่อสู้ของเขามาออกในในกติกามวยไทยในรายการวันนะ อ่านะครับเพราะว่ามันแค่คุมไว้ไม่ให้ออกอาวุธร้ายแรงแค่นั้นเองนอกนั้นมันใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าของเราอาจจะอาจจะใช้ได้แค่สมมตินะในกติกาเนี่ยมันเปิดกว้างครอบคลุมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอาวุธมวยไทยไปสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่องว่างที่ยังไม่มีอาวุธระบุไว้นะจนมี มวยไทย ผสมผสานเข้ามาเนี่ยไอช่องว่างตรงนั้นมันก็เลยเป็นศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นมาเติมเต็ม นะครับประมาณนี้สำหรับกติกามวยไทยนะเสือแบล็ควันนี้เขาจะออกอาวุธได้หลากหลายนะแล้วผมมองว่าเลทเนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วแหละนะเลทเนี่ยยังคงที่อยู่ที่เสือแบล็คต่อเลยไม่ไม่ดูไม่ขยับมาทางเสกสรรเลยนะอ่าวันนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเดินช้า ก็โดนเสือแบล็คกินคะแนนนะไฟล่าสุดดูเร็วกว่าทางด้านแสงอาทิตย์ด้วยซ้ำ นะครับถ้าเดินช้าก็โดนเก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าพยายามเดินเร็วๆและหลวมก็มีสิทธิ์ร่วงได้นะเสือแบล็คมันรุนแรงนะครับ บวกกับอาวุธอาวุธของทางด้านเสกสรรเนี่ยผมว่ายัง ยังไม่ค่อยช่วงหลังๆมาไม่ค่อยหนักไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะเอาเป็นว่าคู่นี้ก็ยังชอบไปทางเสือแบล็ค ท.พราน สี่สิบเก้านะครับ อ่ะ สามคู่วันนี้อ่ะวันหยิบสดมีคู่เดียวหยิบสดก็เป็นทางด้านโทมะคุ อะไรวะ คุโรดะนะโทมะคุโรดะนะครับที่เจอกับอดัมนะเป็นชอบไปทางโค คุโรดะนะเป็นหยิบสด นะครับส่วนตัวแถมเนี่ยสองตัวเนี่ยก็จะเป็นเมืองไทยกับ เสือแบล็คนะครับก็ไม่ได้เป็นหยิบสดอะไรนะแค่แบบเออน่าลุ้นน่าเชียร์เฉยๆแค่นั้นเองนะครับ อ่ะวันนี้ จบลงแล้วนะไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยมีด้วยก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับแต่ว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ไม่ให้ผิดหวังไงสักสามคู่กำลังดีแต่ให้รู้ไว้ว่าหยิบสดมีตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็วิเคราะห์วิจารณ์เหมือนทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับไม่ได้แนะนำอะไรชอบแค่ตัวเดียวนะ อ่ะ วันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะส่วนส่วนรายการที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะมันมันไม่ครบจริงๆนะครับผมทำไม่ทันจริงๆนะก็ขอบคุณมากที่ ให้ความไว้ใจกันที่สนใจในการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะ เรียกร้องกันเข้ามาค่อนข้างเยอะผมวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ทันนะครับแต่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ